สวัสดีครับ ผมช่างเมฆาครับ คลิปนี้จะมาแก้ไขจอเสียขึ้นหน้าขาว ใช้งานได้ปกติ สามสามหนึ่งศูนย์ ก๊อปจีน เจินเจิ้น มาดูกันครับ แก้ว เสร็จแล้วหน้าจอขึ้นปกติ ขอบคุณและสวัสดีครับ